สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๋วจะมารีวิวนะคะฮาวะค่ะที่มีส่วนผสมของปลาแซลมอน แล้วก็แอปเปิลแล้วก็ทับทิมนะคะ 3 ตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วย แล้วก็ช่วยเรื่องสิว แล้วก็เรื่องเบ้าตาดำนะคะสำหรับคนนอนดึกเป็นอาหารเสริมที่เหมาะสำหรับคนที่พักผ่อนน้อยอยู่แล้ว แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยจิ๋วเป็นคนดำดำมาก แล้วตอนนี้นะคะก็แบบว่าหมายถึงจิ๋วไม่ได้หมายถึงว่าจิ๋วขาวแบบออร่าอะไรอย่างนี้นะ แต่หมายถึงว่าผิวมันสุขภาพดีขึ้น แบบการนอนน้อยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบติดลบอยู่แล้วอะเราพยายามให้มันแบบคงที่ไม่ต้องดีกว่าแต่ว่าคงที่ตัวนี้เนี่ยช่วยได้จริงๆ แล้วก็ ราคามันก็ปกติทั่วไปอะค่ะ ก็ถือว่าโอเคมาก ก็อยากให้ทุกคนลองดูนะคะ ก็วันเนี่ยจิ๋วกินได้ประมาณ 5-6 ซองก็ประมาณเกือบอาทิตย์แล้ว แล้วมันกินง่ายไม่ต้องผสมน้ำมันก็เหมือนเป็นอาหารเป็นขนมไปด้วย ว่างๆก็กินก่อนนอนอะไรอย่างนี้ ก็ลองดูค่ะฮาวะค่ะ